ครับ สวัสดีครับผม พบกับคีแมนอีกแล้วนะครับ วันนี้ไปยิงปลาชะโดมาครับ พอได้อยู่ครับ จะเอามาทำแดดเดียวครับ นี่ครับ ก็ได้ขอดเกล็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำการ แล่ครับ แล้วก็หมักไว้คืนนึง แล้วก็ไปตากแดดครับพรุ่งนี้ ครับ หั่นครึ่งก่อน แล้ว เช็ดไม่ให้มันลื่น มาแล้วครับ หัว เดี๋ยวผม เก็บไปสตาฟนะครับ เอาไว้สตาฟ ครับผม ตอนนี้ก็แล่เสร็จแล้วนะครับ ครับ เป็นชิ้นๆครับ ใส่ปิ้งเลยครับ ก็ได้อยู่ครับ แล้วก็ ครับปรุงกันเลยนะครับ เกลือครับ ใส่เข้าไปเลย รสดี ผงชูรสครับ เข้าไปเลยครับ ครับ ซอสหอยนางรม เหยาะเหยาะเข้าไปเลยครับ ซอสภูเขา ครับ น้ำปลาครับ นิดนึง ต้องใส่เยอะนะครับ พอ
ร้อย ขยำเลยครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ กลิ่นออกครับ ครับผมใส่งาลงไปด้วยนะครับ ครับโรยไปเลยครับ เพิ่มสีสัน โอเค
นี่ใส่งาไปแล้วนะครับ เพิ่มสีสันครับ เหมือนเดิมครับ ลุย ขยำต่อ กลิ่นมาแล้วครับ กลิ่นเครื่องหมัก ปกติผมจะใส่พริกไทยด้วยนะครับ แต่ทีนี้ลูกชายผมกินด้วยครับ กลัวเผ็ด โอเค ครับก็เรียบร้อยครับนี่ หมักชะโด แดดเดียวพรุ่งนี้ครับ นี่ผมก็จะ เอาถุงปิดไว้แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้1 คืนครับพรุ่งนี้จะไปตากแดด ตอนเย็นก็ มาทอด กินข้าวครับผม ครับ มีเท่านี้แล้วครับ ถูกใจก็ ฝากกดติดตามด้วยครับ ครับผมสวัสดีครับ